นี่นะคะของที่เราจะไปกินในนากัน
ไปกันเลย
ไปแล้ว มีนี่ด้วย
เป็นไง
ไม่ได้เราต้องแบบเหมือนคุณยายนะ
แบกเหมือนคุณยายเลย
ช่วย
ยกสิ เออแบบนั้นแหละ
จะมาหว่านกากันเนาะ
หวานกาแบบว่าไม่มีน้ำนะ
แห้งๆ
หวานก็ว่าไร่แบบว่าเรียบร้อยหมดเลยนะเนาะทำแบบเนี้ย
เขาเรียกว่าจะไม่ได้ทำอะไรนะ
จะไม่ได้อะไรอะซ้อมนาเหรอ
จะไม่ได้ซ้อมนาอีกเป็นครั้งที่2เนาะคือหว่านเรียบร้อยแล้วก็ถ้าหญ้ามันออกเนี่ย
ก
หญ้ากับต้น็ข้าวใช่ไหมหญ้ามันก็จะออกมานิดๆเราก็
จัดการใช่ จัดการหญ้าแล้วก็
ใช่ มาดึงหญ้าออกนะให้เหลือแต่ต้นข้าวเนาะ
แบบนี้
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ในนาแล้วเนาะ
ใช่ คือแค่เดินมาก็เหนื่อยนิดนึงแล้ว <laughs> ยังไม่ทันทำเลย
ใช่ เรา จะอยู่
ตรงข้างหลังนะเราจะไปทำอันนู้นตรงนู้นอ่ะ ก่อนที่เราจะหว่านใช่ไหม <laughs> หว่านนะ
วัน
เราจะต้องเอาหญ้านี้นะหญ้าที่แบบว่ามัน ถ้าไม่เอาออกนี่มันจะยากเนาะ ข้าวมันจะยังไงอ่ะมัน
ข้าวมันจะไม่ออกเยอะเนาะ
แบบนี้เราก็เลยเอาอันนี้ออกก่อนนะหญ้าเนี่ย ทำไมถึงหว่านแห้งแบบนี้เหรอเพราะว่าที่นาของเรานี่มันอยู่ใต้คนอื่นเนาะ เพราะว่าข้างบนเนี่ย มันต้องน้ำต้องมาข้างบนก่อนไงเราอยู่ใต้ไงก็เลยไม่มีน้ำเนาะก็เลยต้องทำให้แห้งแบบนี้นะคะ อันนี้ออกเลย โอ้อันนี้หัวใหญ่มาก แล้วก็เอามากองตรงที่ฝั่งนี่นะ
นี่เนาะหญ้า เยอะ
ไหวป่ะน้อง
ตอนเราเห็นในทีวีเขาจะเอาควายใช่ไหม ควาย
ควาย
ลากแบบเนี้ย
ตอนนี้เขาไม่ใช่ควายแล้ว
ตอนเราเกิดมาก็ไม่เคยเห็นเลยนะว่าเขาใช้ควายกันอ่ะ
ใช่อยู่นะเราเห็นอยู่
เขา ใช้อันอะไรนะ
เครื่อง
จากไถนา
ไถ เร็วๆเลยตั้งเยอะแยะเนี่ยวันนี้จะเสร็จไหม ดู
ทำไมเสร็จก็วันหลังสิ
วันนี้ต้องทำให้เสร็จค่ะคุณน้อง
ทำไม
ไม่ได้วันหลังไม่ได้แล้วต้องเอาวันนี้ให้เสร็จไง นี่นะทุกคนดู ม้วนรอบๆนี้ เราจะต้องทำไปถึงตรงใต้นู้นเลยนะตรงเทียนไม่มีเขียวๆเนาะ ตรงนั้นเลยนะ
วันนี้มันฝนจะตก แต่ก็ยังมีแดดอยู่
ร้อนขนาดนี้จะตกแล้วไง
ก็ดูสิ ทางภูเขาหน้ามืดหมดเลยนะทุกคน
ให้มันตกก็ดีนะ จะได้ไม่ร้อน
แล้วจะทำไงฝนตกอ่ะ
ก็หลบไง
ก็ไม่ได้ทำสิ เฮ้ย ตรงนั้นเขาทำอะไรอ่ะ
ไหน
มันเหมือนกระท่อม
เขาจะทำที่เลี้ยงเป็ดแหละแต่ว่าอะไรอะ
อ๋อ
โควิดมาใช่ไหม โควิดมาก็เลยเป็ดมันก็ไม่มาไม่ได้ <laughs> ก็เลยต้อง
อ๋อ จะค้าทางฝั่งนู้นมาใช่ไหม
ใช่จะค้าทางฝั่งนู้นมาก็เลยด่านปิดไงก็เลยมาไม่ได้ก็เลยปล่อยไว้แบบนั้นเห็นไหมมันก็เลยเป็นแบบนั้นสภาพดูสิ
โอ้ ตรงนี้นะ ทุกคน แดดมันร้อนมากก็เลยหนีมานอนพักนะ ทิ้งให้จ๋าหอมทำอยู่คนเดียว <laughs>
จะเอาไปถ้าจะเอาไปที เอาไปอะไรอะพูดยังไง <laughs> จะเอาไปทิ้งทีละครั้งก็มันก็เหนื่อยเนาะก็เลยต้องกองอย่างนี้ก่อนเพราะว่าตรงกลาง <sighs> มันจะตกแล้วตรงนู้น นี่นะ ตรงกลางนี่ต้องเอามากองไว้แบบนี้ก่อนนะ แล้วก็เอาไป ทิ้งที่ตรงนั้นทีเดียวเลยนะ นี่นะ ต้องเอาไปแบบนี้แล้วก็เอาไปทิ้งที่ฝั่งมันนะ รู้สึก เหนื่อยนิดนึง ว้าวว้าวโอ้ มันตกไป รู ทุกคนรูใครแอบนอน ระหว่างที่เราทำงานงกๆเนาะมีคนนึงแอบมานอนตรงนี้นะรู
อะไร แต่มันร้อน
คนแอบมานอนสิรู
ขอนอนแป๊บเดียว
ไม่ได้ลูก ต้องไปทำงานแล้ว
โอ้
ไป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 โอ้นิสัยไม่ดีรูสิรูนิสัยไม่ดีรู
จะดูอะไรขนาดนั้น
ฉันรักแกไง
ตรงนี้เขาก็จะเอาวัวเนาะ ตอนเช้าก็จะเอาวัวมาทิ้งไว้ที่นี่ เพื่อให้กินหญ้าแล้วใช่ไหม
ทิ้งอะไรล่ะเขาบอกว่าเอามาอะไรอ่ะ
<laughs>
เอามามัดไว้ตรงนี้ไม่ได้ทิ้ง
ให้มันกินหญ้าแล้วก็พอเย็นๆแล้วก็มารับมันกลับบ้านเนาะ <laughs> ตรงนี้ก็กำลังเอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่อยู่นะ
แล้วก็เอาหญ้าออกไปหมดแล้วแทน เราจะมาหว่านเผา <laughs> หว่านเผาอะไรอ่ะ
จะมาปืนข้าวกัน
ใช่เราจะมาเปินข้าวกันนะคะงั้นไปเอาข้าวเลย มาเลย
ตอนนี้ฟ้ามืดไปหมดเลย
เหมือนจะตกแน่เลยดูสิ
ดูเหมือนว่าฟ้าจะเป็นใจ
ขึ้นไปไหนเลย หนึ่งสอง เอาพุ่งมาเลยแล้วก็เทลงแบบนี้นะคะ อุ้ยไปพวกแก้วพวกแก้วพวกแก้ว ติดกันแล้วนะ อะไรแตกกันนะ ยก
ยกแบบตึงชิ้นวะ กว่าจะได้
ข้าวออกแล้ว แล้วแสดงปรุงนั้น
โอเค
แสดงปรุงนะ
โอ้เนี่ย
โอ้ยโอ้ยเหลือเนี่ย
ผมซื้อต่อ
กำลัง เอายกตั้งซื้อนมก่อน เอายกลงมาไม่มี บ้า
มาเราอันดูว่าปรุงนั่นที่หน่อยเดี๋ยวปรุงนี่เยอะ
เอาใช่ไหมฮะ เอามันก็กากากันแต่ ตักทั้งปรุงอะไรฉันเงาะเกยเนี่ยใช่ไหม นี่มัน แล้ว
เป็นล้ม
มาซื้อนี่ใส่เงาะ นี่นะเราเริ่มเผาแล้วนะ แบบนี้เลยนะ ทำแบบนี้ นี่นะ วิธีเผาของเรา แบบนี้นะ นี่นะ แบบนี้เลยข้าวตกไปแล้ว เมื่อ